ครับดีครับ
สวัสดีครับผม ไอ้ยะ ไป
ครับ
ไปที่นี้เหรอ
เซ็นทรัลล่า เจอไหม
อยู่ห้องน้ำยังไม่ออกเลยอ่ะ แม่ก็อยู่
ไปเปลี่ยนชุดพอดี
สี
ต้องลากเพื่อนเข้าไปด้วย
ขยับไหมขยับเข้ามาไหมขยับเข้ามาไหมข้างหลัง
รอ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 
โอเค เตะบอลเตะบอลใช้เสียงฮัลโหลโลโล
นี่มีแขกรับเชิญไหมไว้
ไม่มี
วันนี้ไม่มีแขก เห็นเมื่อวานทีมงานเขาพูดนะ
มือใหม่มือใหม่มือใหม่
พี่น้อง เห็นยังแม่ ไปบอกแม่ไว้ก็ได้ เห็นพี่เนทบอกว่าเดี๋ยวมา ให้มาถ่ายคู่
วันนี้รถติดไหม
บอกเลยบอกเลย ไปบอกเลยบอกเลย
ลูกสาวใส่เสื้อ
บอกเลยไปบอกยัง
ที่จริงขึ้นไปถ่ายข้างบนหน่อยไหมแสงมันสวยกว่า
เฮ้ย หืม
อ๋อไม่ใช่ อยู่ชั้นเดียวกันอยู่ฝั่งตรงข้าม
โทษนะ พี่เนทไปถ่ายข้างนอกไหมลูกพี่ไบร์ทมาไป
มีเสื้อนี้วะ
เราต้องอ่านข่าวชุดนี้ เขามีเสื้อให้
เอาเหรอ
เขาให้เปลี่ยนเสื้อ
เออดีง่าย
ใช่
เอาให้ใส่ชุดนี้ต่อไปแล้วเหรอหรือว่า
เฉพาะวันนี้มั้งคะ
อ๋อ
หรือวันนี้วะ
อ๋อก็โปรโมทนี่ไง
อ๋อโปรโมทงาน
โปรโมทงานวันนี้ไงงานที่จะไปอ่ะ
ใส่เนื้อหามาให้เพิ่มอีกโอ้โห มีชัวร์เลย
เราอะไร
อย่าลืมไปเจอพวกเรานะแค่ ชัวร์เลย
อะไร
ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง
ไปดู
คอยดู
รีวิวไปเจอพวกเราในงาน
ชุดนี้ใช่ไหมที่เซ็นทรัลแกชุดนี้
ไม่ใช่
นึกว่า
หมายถึงอันนี้อ่านข่าว
อ๋อ
งานที่ไหนนะเซ็นทรัลลาแกนนะ
ห้องอะไร
ก็ต้องขับรถไปเลยไม่ใช่เหรอ แม่ไปได้ใช่ไหม
ไปได้
อ๋ออ๋อคือไม่ได้ไปทู39ใช่ไหมคือหนูจะไปที่เซ็นทรัลแกรนด์เลยใช่ไหมลูก
ไม่ไม่ไม่
ครับ
ไปเอง
ไปทู39ก่อน
เอาไปทู39ก่อน
ใคร
ไปเองเลยไม่ใช่เหรอไปเลย
ไปเซ็นทรัลแกรนด์อ่ะ
ใช่
อ้าว
เออไม่ต้องไปทู
ไปทำไมอ่ะเขานัด
ไม่ไม่ตอนนี้ก็ถามไงก็ถามว่าไม่ได้ไปทูใช่ไหม
ไม่ใช่
ขับไปเลยโอเค จะได้ขับตามกันไป
ไปได้เหรอ
ทางกลับบ้านพอดีตรงนั้นนะ ก็เขาลงในไอจีเขาบอกว่าแฟนคลับเข้าได้
ไม่ใช่หมายถึงว่า
โอ้น่ะไปได้เหรอ
หมายถึงว่าว่างเหรอ
ไปตอนที่หนูเข้าไงลูก
อ๋อ
น้องเลิกตั้ง4 โมงใช่ปะล่ะ
อะไรคือห้องวิภาวดีอ่ะ
ห้องในโรงแรมเนี่ยห้องบอลลูม ตอนนู้นไปงานอะไรวะเหมือนเคยไปตามอ่ะ
อ๋อไอห้อง
น่าจะปะ
4S เหรอคะ
อะไรนั่นปะ
5S เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
5เหรอ
ที่ว่าเราเคยขึ้นข้างบนแล้วก็เจอเนทแล้วเนทก็ลงไปข้างล่างอะจำได้ไหมเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ จำไม่ได้ว่างานอะไรวะนานแล้ว จำไม่ได้ละ
อะไร
อืม
งาน 4S นี่ iPhone 5
เหรอตอนนู้นใช่ปะเออเออเหมือนเคยจำได้แล้วเออ
รีบไปนะคะวันนี้คนเยอะ
รีบไปนะคะคนเยอะ กินในกินข้าวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยังค่ะเมื่อกี้นั่งทำผมอยู่นานมาก
อืม
อะไรเหรอ ไม่ได้
เออรองเท้าผ้าใบเดี๋ยวนี้แบบน่ารักเนาะ
ถ้าเขาอนุญาตใส่ส้นสูงนะ ถ้าเขาอนุญาตใส่ส้นสูงอ่ะ ก็จะใส่เข้าคู่นี้แหละ
เออดีน่ารักดี
แต่เขาไม่ให้ลอง งานค็อกเทลเนาะใส่ผ้าใบค่ะ
แล้วชุดมันยาวไหมล่ะ
ไม่ก็ชุดเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เออแล้วใส่ไงวะงาน
ชุดแดงอ๋อ
ชุดกระโปรงธรรมดา
นั่นส้นสูงอ่ะ
ก็ต้องส้นสูงอ่ะดิ
อ๋อชุดที่เนสใส่มาเมื่อกี้ใช่ไหมลูก อ๋อพี่ไบร์ทก็ชุดนี้ใช่ไหมสีเดียวกัน
ไม่มีสูง
อ๋อมีสูททับอีกทีหนึง
ไม่มีสูง
นี่แหละใส่นะชุดเมื่อกี้
ใส่สูทไหม
เออมันไม่ใช่จะใส่สูทนะ
น่าจะให้เลยแหละมั้งสวยดีไหม
เออน่ารักดีมันน่ารักดี ไป ไปลูกไป
เฮ้ยใส่ทุกคนเลย
ไปไม่เผย
กาดสั่งทุกคน
ใช่ ไปไหม
ไปค่ะ
ไป
โอ้ไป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 
คนบังคับเลยอ่ะพายบอก
พี่ไบร์ทรอเอาข้าวด้วยนะลูก
เนี่ย
โบยจะเรียกดังขนาดนั้น
น้อง
แบงค์ถ่ายคู่แป๊บ หนึ่งสองสาม
แล้วนะ
รีบไปไหนล่ะ
หนึ่งสองสาม
รีบไปไหนล่ะพี่เนท
ตลาดซื้ออยู่ไหนอะคะ เขาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ตลาดนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้บางกะปิ
เขาเรียกพี่เนทเขาเรียก
เนทได้ยินว่าอยู่ตลาดนี้แล้วพี่แต๊กฝากซื้อเมื่อวาน
สลับตีลังกาถามปะเงาะนุ่น
โอ้โคตรอร่อยเลย
ปะเงาะปะเงาะปะเงาะ
ของมันอยู่แถวบ้านป้าง้ออยู่ปากซอยบ้านป้าง้อเอง
ต้องว่าไปวันนี้เหรอคะ
จะเอา ใครไปมั่งอ่ะวันนี้ป้าง้อไม่ได้ไปไง
อ๋อเออไม่เป็นไรค่ะครั้งหน้าก็ได้ค่ะไม่หมายถึงพี่แต๊กฝากซื้อเฉยๆเนทนึกว่าอยู่ตลาดหน้า
ครั้งหน้าเดี๋ยวซื้อมาเผื่อก็ได้ครั้งหน้าก็ซื้อมาเผื่อพี่แป๊กก็ได้
บาย
ไม่มีไม่มีใครมาเปิด <laughs>